โรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โดยโรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์ เปิดการสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันดำเนินการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนางสาวณัฐลดา จิตแก้วดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวน เก้า ท่าน ดังนี้ ด้านนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน สามสิบสี่ คน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน เก้าสิบเก้า คน โดยได้ดำเนินงานตั้งแต่เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้ใช้หลักการบริหารรูปแบบบวร โดยใช้ สี่ บ ดังนี้ บ หนึ่ง บารมีผู้นำ คือการสร้างภาวะผู้นำที่น่าเคารพ เป็นที่ศรัทธา มีศักยภาพในการจูงใจ มีความเข้าใจ เอาใจใส่ต่อบทบาทหน้าที่ของตนเอง พร้อมเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานต้นสังกัด บ สอง ร่วมใจบำเพ็ญ ร่วมแรง ร่วมใจ คนในชุมชน บ้าน วัด โรงเรียนร่วมใจ พร้อมสนับสนุนตามบทบาทหน้าที่ด้วยความเต็มใจในการพัฒนาความสร้างสรรค์ ให้เกิดความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษา โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ บ สาม บูรณาการสานพลัง คือร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน ช่วยเหลือสนับสนุน ประสานงานระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรภายใน ภายนอกชุมชน บ สุดท้าย บ ที่สี่ บริหารสู่ความยั่งยืน คือร่วมมือกันทำตามแผนงานไปสู่เป้าหมาย ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน และนอกจากนี้ยังได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง ในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆ เช่น โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ได้ดำเนินการ ยี่สิบเก้า ประการสู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านกายภาพ สอง ด้านการเรียนการสอน สาม ด้านพฤติกรรม ครู ผู้บริหารโรงเรียน และนักเรียน สี่ ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ ห้า ด้านกิจกรรมประจำวันพระ โครงการโรงเรียนคุณธรรม ได้ดำเนินการประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงนักเรียนแกนนำ โดยเริ่มจากปัญหาที่อยากจะแก้ไข โดยผู้บริหารและคุณครู ตระหนักถึงความมีวินัยของนักเรียนเป็นลำดับแรก วินัยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม โดยยึดหลักการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม โดยใช้ บี ดี เอส โมเดล ดังนี้ บี Bravery คือกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ดี มีการระดมสมองของนักเรียนสู่การนำเสนอปัญหา ที่นักเรียนต้องการแก้ไขในทางที่ดีขึ้น ดี Development คือนักเรียนเกิดการเรียนรู้และร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย มีการแสดงความคิดเห็นในการทำโครงงาน เอส Success คือความชื่นชมความพอใจในความสำเร็จ มีการจัดเวทีนำเสนอผลงานแห่งความสำเร็จของนักเรียน ส่งผลให้เกิดโครงงานห้องเรียนคุณธรรม โดยบูรณาการจากคุณธรรมอัตลักษณ์ และเมื่อประสบผลสำเร็จในการดำเนินงานโครงงานคุณธรรม มีการสร้างเวทีในการนำเสนอผลงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ส่งเสริมการแสดงออกในทางที่ถูกต้อง โครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า มีวิธีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ มีการทำเจ็ดกิจวัตรความดี ประกอบด้วย กิจวัตรประจำวัน หก ข้อ และกิจวัตรประจำสัปดาห์ หนึ่ง ข้อ นั่นคือชั่วโมงสุขจริงหนอ ก็คือช่วงเวลาที่สมาชิกมาทำดีร่วมกัน หรือร่วมแบ่งปันประสบการณ์การทำความดี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเอาพลังหมู่มาเสริมพลังเดี่ยวในการทำความดี ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และนักเรียนได้รับเกียรติบัตรผ่าน ห้า ระดับดาวทอง ในการเป็นแบบอย่าง และกรอบในการดำเนินชีวิต ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาให้กับนักเรียนและชุมชน ในส่วนของการดำเนินการจัดการเรียนการสอน มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนชั้นปฐมวัย โดยเน้นพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา ด้านอารมณ์ และด้านสังคม ในส่วนของนักเรียนชั้นประถมศึกษา มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง ตามบริบท และความเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยจัดการเรียนการสอนผสมผสาน Blended Learning ในรูปแบบของ เอส สแควร์ ที ดับเบิลยู ซี Model โดยความร่วมมือระหว่างบ้านและโรงเรียน โดยส่งผลให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการที่หลากหลายผ่านเทคโนโลยี ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อีกทั้งครูมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอน หนึ่งนวัตกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งครู นอกจากนี้ครูยังได้รับเกียรติบัตรในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในหัวข้อ สุดยอดเทคนิคประถม สู่การพัฒนาผู้เรียน สู่ความเป็นเลิศ สุดท้ายนี้ ทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี ในการเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน